นะครับ จากที่นักเรียนได้ออกแบบทะเลในกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนักเรียนแต่ละกลุ่มใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนักเรียนนำน้ำเทลงไปในกล่องได้เลยครับ
เพราะว่าน้ำน่าจะค่อยๆ
ยังท่วมมากมากไอ้ตูด
ใส่ เพราะกลัวน้ำดำปะ
ค่อยๆโอ้ย พอแล้วไอ้ก้าวแล้ว
พอแล้ว
เทไปลูกเทไปลูกเทไปให้ท่วมเลยลูกเทลงไปให้ท่วม
เทไปให้ท่วมครูบอกให้ท่วม
เปลือกหอยเลย
เปียกค่อยๆเดียว
ครูบอกให้ท่วมเปลือกหอยเลย
เปียกเปียก
มัน เปียกเรียบร้อย
กลุ่มนี้พอแล้วครับกลุ่มนี้พอท่วมยังลูกท่วมยังครับ
ท่วมแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่น้ำเรายังไม่คูณ
ยังไม่ท่วม
พอแล้วพอแล้วแต่น้ำยังไม่ขุ่นนะ
พอแล้วมา
โอ้โห
ต่อไปนักเรียนลองใช้หลอดจะลูกเป่าลงไปใน
ของเราคิดฝุ่นมัน
บริเวณน้ำนะครับดูที่ว่า
มึงลองเป่าดิ
เป่าลงไปลูกเป่าเอาหลอดจุ่มลงไปเลย นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า
เดี๋ยวเผลอกินอีก
คลื่นที่ไปโดน กระทบกับหินเป็นไงลูกลักษณะคืออะไรลูก
น้ำมันขยับแบบ
น้ำมันมีการขยับใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ
เอ็งดูดญี่ปุ่นไปด้วย
โอ้ย อย่าไปดิ
พอแล้วครับต่อไปครูจะให้นักเรียนใช้ฝาปิดกล่องนะครับ แล้วให้นักเรียนลองเอียง
เอียงไปนิดเดียวนะ
กล่องดูนะครับหนึ่งครั้งนะครับยกขึ้นมา
แล้วตอนน้ำมันของ
ยกกล่องขึ้นมาแล้วเอียงเลยลูกเอียงมาเอียงกล่องเอียงให้เหมือนคลื่นทะเลลูกเอียงเลยเอียงไปเอียงมาดิ
มา เอียงเอง
เฮ้ย
ไอ้ลูกโอ้
ขุ่นแล้วอ่ะ ขุ่นแล้วอ่ะขุ่นแล้วขุ่นแล้ว
เขาใหญ่ด้วย
เอียงลูกเอียงเลยเอียงเลย
โอ้ยโอ้ย
วางลงวางลง
จะแตกแล้ว
นักเรียนแล้วนักเรียนเปิดกล่องขึ้นมาลูกเปิดกล่องขึ้นมาดูซิ
นี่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 
โอ้ จัด
มึงเป็นคนผิด
แล้วสังเกตดูลักษณะ
โอ้
เปลือกหอยและก้อนหินที่เรียงไว้มีการเปลี่ยนแปลงไหมลูก
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนแต่ของเราไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเพราะเกิดจากอะไรลูก
ไม่เปลี่ยนนะ ครูครับข้างหน้าไม่เปลี่ยนครับ
เพราะ เกิดจากอะไรครับเกิดจากอะไรลูก
ขึ้น
คลื่นใช่ไหมลูก
ดูอันนี้
โอเคครับ
มันไม่เปลี่ยนแปลงครับ
เพราะแป้งเก่ามันใช้นานแล้ว